เหตุการณ์ได้ต่อจากตอนที่แล้ว หลังจากที่พวกเขารู้ว่าท่าเรือถูกควบคุมโดย Yeagerists พันจิและมากัสก็เลยเฝ้าดูสถานการณ์ เพราะถ้าพวกปลอดทำลายเครื่องบินทิ้ง พวกเขาก็ต้องจบเห่อยู่ตรงนี้ แต่มากัสก็สงสัยว่าทำไม Yeagerists ถึงยังไม่ทำลายเครื่องบิน พันจิก็คิดว่า Yeagerists อาจจะยังไม่รู้ถึงแผนการของเราที่จะหยุดเอเรน แต่ยังไงก็ตาม ถ้ากลุ่ม Yeagerists รู้ว่าพวกเรามาที่นี่พวกเขาต้องทำลายเครื่องบินแน่นอน และถึงแม้พวกเราจะมีผู้ถือครองพลังของไททันทั้ง9มันก็เป็นเรื่องยากที่จะหยุดพวกเขา ทันใดนั้นฮันจิได้เหลือบไปเห็นกลุ่มควันที่พุ่งออกจากร่างของเหล่าไททันที่กำลังว่ายน้ำออกไปด้วยความเร็ว เธอก็เลยพูดว่ามีทางเดียวที่จะรักษาเครื่องบินเอาไว้ได้ นั่นก็คือการฆ่ากลุ่ม Yeagerists ทุกคน ส่วนแอนนี่ก็บอกว่าพวกเธอจะใช้พลังของไททันเพื่อจัดการเรื่องนี้ แต่มิคาสะก็บอกว่าถ้าทำแบบนั้นอาจจะทำให้อาซูมะบิโตะโดนลูกหลงไปด้วย แต่แอนนี่ก็ไม่ได้สนใจอาซูมะบิโตะ เพราะสำหรับเธอแล้วคนพวกนั้นก็คือศัตรู แต่พีก็ได้พูดกับแอนนี่ว่าถ้าปล่อยให้อาซูมะบิโตะตายอาจจะเกิดปัญหากับพวกเราได้ ออนยันโคปอนก็พูดว่าใช่แล้วล่ะถึงฉันจะขับเครื่องบินได้ก็ตาม แต่ถ้าไม่มีช่างของอาซูมะบิโตะก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี ตอนนี้ปีกของมันถูกพับไว้อยู่ ทำให้มันง่ายต่อการลากไปในทะเล แต่ยังไงซะเครื่องมันก็ยังไม่สมบูรณ์ ต้องได้รับการตรวจเช็ค และทดลองบินดูก่อน ไรเนอร์ก็เลยถามว่ามันใช้เวลานานแค่ไหนในการตรวจเช็ค ออนยันโคปอนก็ไม่รู้ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับอาซูมะบิโตะ แอนนี่ก็เลยสรุปว่าพวกเขาต้องปกป้องเครื่องบินและอาซูมะบิโตะพร้อมกับต้องถ่วงเวลาให้อาซูมะบิโตะซ่อมเครื่องได้สำเร็จ แอนนี่ได้ถามสี่สหายว่าพวกนายคงไม่อยากฆ่าคนใน Yeagerists สินะ ถึงแม้พวกนั้นจะขัดขวางพวกเราก็ตาม แจนก็บอกว่าเขาไม่อยากฆ่าคนพวกนั้น เพราะเขารู้จักบางคนในนั้นตั้งแต่สมัยเป็นทหารฝึกหัด แอนนี่ก็เลยบอกให้อามินคิดแผนดีๆเหมือนกับตอนที่ไล่เธอให้จนมุมส่วนคอนนี่ก็แหกปากโวยวายขึ้นมา ที่พวกเรามาที่นี่ก็เพื่อช่วยผู้คนไม่ใช่หรือไง ทำไมเธอถึงพูดเหมือนกับว่าให้พวกเราฆ่าคนพวกนั้นทั้งหมดล่ะ แอนนี่ก็เลยตอบว่า นั่นสินะ พวกนายไม่จำเป็นต้องมาทำอะไรแบบนี้เลย และพวกฉันก็ไม่มีสิทธิ์ไปบังคับพวกนายด้วย เมื่อได้ยินแอนนี่พูดแบบนั้น ทั้งสี่สหายก็ถึงกับทำหน้าเหงาหอยส่วนไรเนอร์ก็เริ่มเข้าใจถึงความหมายในสิ่งที่เอเรนเคยพูดเอาไว้ ไรเนอร์ก็เลยบอกกับสี่สหายว่าไม่ต้องสู้ เดี๋ยวพวกเขาจะจัดการเอง แต่พวกอามินก็บอกว่าพวกเขาเองก็ได้ฆ่าคนของ Yeagerists ไปแล้วเหมือนกัน ส่วนฮันจิที่กลับมาจากการสังเกตการก็บอกนะว่าเวลาของมนุษยชาติกำลังจะหมดลงเพราะเธอเห็นไททันเคลื่อนตัวออกจากฝั่งด้วยความเร็วสูงและตอนนี้พวกมันบางส่วนก็ไปถึงทวีปมาเลแล้วและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของมาเลที่อยู่ใกล้กับเกาะสวรรค์มากที่สุดก็น่าจะเริ่มถูกทำลายทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็อึ้งไปตามๆกันส่วนมากัสก็พุ่งตรงไปหาเยเลนาจากนั้นก็หักแขนของเธอพร้อมกับถามเธอว่าเอเรนอยู่ไหนถ้าเธอไม่ยอมบอกมากัสก็จะหักแขนหักขาของเธอไปเรื่อยๆส่วนเยเลนาก็บอกว่าเธอเปลี่ยนใจแล้วเธอยังไม่อยากตายจนกว่าจะเห็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเธอก็เลยยอมบอกว่าเอเรนอยู่ไหนส่วนมากัสอยู่ดีๆก็มาขอโทษพวกอามินซะงั้นขอโทษนะครับที่พวกผมเคยทำตัวเหี้ยๆตลอดมาจนทำให้เรื่องมันเป็นแบบนี้ได้โปรดอย่าใส่ใจในการกระทำของกระผมเลยส่วนอามินก็บอกว่าไม่หรอกพวกเราเองก็เหี้ยไม่แพ้กัน ตัดภาพมาที่ฟลอดเขาได้ฆ่าอาซูมะบิโตะไปแล้วถึง3คนฟลอดได้บอกกับคิโยมิผู้นำของอาซูมะบิโตะว่าเขาไม่ต้องการเทคโนโลยีของพวกอาซูมะบิโตะอีกต่อไปในขณะที่ฟลอดกำลังเล่นลิ้นกับคิโยมิอยู่นั้นจู่ๆอามินและคอนนี่ก็มาแหกปากอยู่หน้าบ้านฟลอดก็เลยถามว่าแหกปากหาพ่องเองหรือพวกเองหายไปไหนมาอามินก็ตอบว่าพวกเราไปบวกกับไททันเกวียนและไททันเกราะและตอนนี้พวกมันกำลังว่ายน้ำหนีให้อาซูมะบิโตะประกอบเครื่องบินเพื่อไล่ตามพวกมันเร็วเข้าถ้าไม่รีบพวกมันต้องหนีไปได้แน่อามินยังคงใส่ inner ต่อไปฟลอดนี่นายจะปล่อยให้พวกมันหนีไปได้หรือไงพวกมันฆ่าแจนและออนยันโคปอนไปแล้วนะส่วนคอนนี่ก็บอกอามินว่าเครื่องบินอยู่ทางโน้นจากนั้นคอนนี่และอามินก็รีบตรงดิ่งไปหาเครื่องบินในทันทีส่วนฟลอดก็รู้สึกแปลกๆกับพฤติกรรมของสองหน่อพอคอนนี่และอามินมาถึงเครื่องบินก็พบกับแดดและซามูเอลที่กำลังจะระเบิดเครื่องบินเสงเครงทิ้งอามินและคอนนี่ก็เลยบอกให้พวกเขาปลดระเบิดแต่แดดและซามูเอลก็สงสัยว่าอามินและคอนนี่อาจจะเป็นคนทรยศอามินและคอนนี่ก็ปฏิเสธในทันทีแต่แดดก็ยังไม่ไว้ใจพวกเขาอยู่ดีเพราะกลัวว่าอามินและคอนนี่อาจจะร่วมมือกับพวกมาเลเพื่อหยุดเอเรนทั้งสองคนที่ได้ยินแดดพูดแบบนั้นพวกเขาก็ถึงกับทำหน้าปวดขี้แต่ยังไงซะพวกเขาก็ทำแผนขั้นแรกสำเร็จที่เหลือก็แค่รอให้ฟลอดส่งช่างมาซ่อมเครื่องบินส่วนฟลอดก็รู้สึกแปลกๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนมีอะไรไม่ชอบมาพากลเขาก็เลยจะตัดปัญหาโดยการฆ่าช่างของอาซูมะบิโตะทิ้งแต่คิโยมิก็แปลงร่างเป็นเดอะแฟลชพุ่งมาขัดขวางฟลอดจากนั้นเธอก็พยายามหักแขนของฟลอดทหารสองนายที่ได้ยินเสียงเอะอะก็เลยเข้ามาดูฟลอดก็เลยสั่งให้ทหารจัดการคิโยมิแต่ทันใดนั้นมิคาสะได้พุ่งทะลุหน้าต่างเข้ามาแล้วก็ใช้ส้นเท้าถีบไปที่หน้าทหารนายหนึ่งจนทำให้เขามรณะไปในทันทีจากนั้นก็ใช้ปืนปาเข้าที่หน้าของทหารอีกนายทำให้เขาถึงแก่กรรมไปอีกคนส่วนฟลอดก็ได้ใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้าย3มิติของเขาดึงตัวเองออกจากคิโยมิและพุ่งทะลุหน้าต่างออกมาจากนั้นเขาก็ได้ตะโกนบอกให้คนอื่นรู้ว่าพวกเขาถูกโจมตี ส่วนคอนนี่ มิคาสะและแจน พวกมันเป็นคนทรยศเอลเดีย ฆ่าพวกมันซะ หลังจากสิ้นเสียงของฟลอต เหล่า Yeagerists ก็ยิงหอกสายฟ้าใส่พวกมิคาสะในทันที แต่พวกเขาก็หนีได้ทัน และวิ่งลงไปยังชั้นใต้ดิน แต่พวกเขาก็ต้องเจอกับ Yeagerists ที่มาดักรอ แต่พวกมากัสก็มาช่วยไว้ได้ทัน ตัดมาที่ด้านนอก แดดที่รู้ว่าพวกอามินเป็นคนทรยศ เขาก็เลยพยายามต่อสายระเบิดอีกครั้ง ส่วนอามินก็บอกให้แดดหยุด แต่ซามูเอลได้ใช้ปืนยิงไปที่อามิน3นัด ทำให้เขาล้มลง จากนั้นก็สั่งให้คอนนี่ห้ามขยับ และสั่งให้แดดรีบๆทำลายเครื่องบินทิ้งซะ จากนั้นก็จะเป็นภาพย้อนความหลังของตัวประกอบ2คนนี้ ซึ่งจริงๆแล้วพวกเขาเป็นเพื่อนกับพวกคอนนี่มาตั้งแต่สมัยที่เป็นทหารฝึกหัด ส่วนทางด้านพวกมิคาสะก็ลงมาจนถึงชั้นใต้ดิน แต่คิโยมิก็คิดว่าขืนเป็นแบบนี้ต่อไปพวกเขาทุกคนตายหาแน่นอน แต่มากัสกลับพูดว่าเป็นแบบนี้ดีแล้ว พวกนั้นจะได้อาละวาดได้เต็มที่ ส่วนฟลอดก็สงสัยนะว่าทำไมศัตรูถึงหนีลงไปยังชั้นใต้ดินที่ไร้ทางหนีแบบนั้น จากนั้นก็ดูเหมือนว่าฟลอดจะเริ่มเข้าใจแผนของศัตรู แต่ก็ไม่ทันแล้วไรเนอร์และแอนนี่ได้แปลงร่างเป็นไททันเปราะและไททันตูดสวย ส่วนคอนนี่ก็ใช้จังหวะที่ซามูเอลหันไปสนใจการแปลงร่างของพวกไรเนอร์เข้าไปผลักซามูเอล ส่วนกลุ่มพันธมิตรที่ไร้ประโยชน์ก็กำลังนั่งดูไลฟ์สดอย่างเมามัน ในขณะที่ไรเนอร์และแอนนี่ต้องรับมือกับทหารมากมาย แต่พวกเขาก็สามารถจัดการทหารไปได้หลายคน ทางด้านของคอนนี่และซามูเอลก็กำลังยื้อแย่งปืนกันอยู่ ส่วนแดดที่ต่อสายระเบิดก็กินเวลาไปเกือบหมื่นปี มันยังต่อไม่ได้สักที อามินที่อยู่ในร่างซอมบี้ก็เลยเข้าไปขัดขวาง แดดก็เลยจะเป่าหัวอามิน แต่พี่แกก็ไม่ยิงสักทีเพราะทำไม่ลง ส่วนคอนนี่ที่แย่งปืนจากซามูเอลมาได้ก็รีบยิงแดดในทันที ทำให้เขาตายหาไป จากนั้นพี่แกก็หันมายิงซามูเอลจนเขาตายหาไปอีกคน และนี่ก็คือจุดจบของตัวประกอบที่อาจารย์แก่ปูบทมาเพื่อฆ่าโดยเฉพาะ โผล่มาแค่ไม่กี่หน้าก็ตายหาไปซะแล้ว